จะชอบเรื่องบ้าน
อ่า
เรื่องการตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนี่ครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเอาชนะใจชายหนุ่มและหญิงสาวชาวราศีกรกฎว่าต้องทำอย่างไร
ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับเราสองคนครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับ ใครไลค์ขอให้รวย ใครแชร์ขอให้ดัง ใครติดตามขอให้สมหวังทุกประการเธอ คอร์สออนไลน์นะครับ วางแผนชีวิต วางแผนธุรกิจ วางแผนการมูเตลู วางแผนหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ไทย สิบสอง ราศีนะครับ พอมาเรียนวิชาการดูดวง สิบสอง ราศีแล้วก็จะได้วางแผนการตั้งรับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแบบหนักหน่วงของทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีอะไร เตรียมตัวเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเศรษฐกิจทั้งธุรกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในปี หกหก ที่จะถึงนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะอย่างน้อยคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการว่าจะดูยังไง วางแผนให้ตัวเอง วางแผนให้ลูกน้อง วางแผนให้ลูกชาย วางแผนให้บริษัทอย่างไร ทำในสิ่งที่ถูกโฉลกที่สุดอ่าและช่องทางการรวยเฉพาะตัวคุณเป็นอย่างไร และจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในปีนี้ปีหน้าปีต่อๆไปมาเรียนรู้วิธีการคำนวณการดูดวงด้วยตัวเองกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้นี่ครับยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับฤาษีก็เป็นเรื่องของเป็นครุครูบาอาจารย์เนาะเต่าเป็นเรื่องของความมีอายุยืนดูสีซะก่อนนะครับสีเป็นสี turquoise นี่เขียวอมฟ้านี่ลักษณะของสีแห่งดาวพุธและดาวศุกร์ชีวิตจะมีความราบรื่นสุขธาตุน้ำแล้วก็พุธธาตุน้ำนะครับลักษณะของการใช้งานเนี่ยไม่ได้แสบร้อนในทันทีนะพอทาไปแล้วเนี่ยผิวจะไม่ได้รู้สึกว่าแสบจนแบบว่าไม่อยากทาไม่อยากใช้แต่ว่าความร้อนเนี่ยค่อยๆระอุระอุขึ้นมาใช้แล้วหลับสบายแต่ก่อนเด็กๆก็ใช้วิกนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าใช้ยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านี่หลับสบายเลยนะครับสี่สิบห้าบาทหนึ่งกระปุกสามกระปุกส่งฟรีทั่วประเทศครับ
นี่ อ่า เต่านี่
inbox มาได้ในเพจวรวัฒน์พยากรณ์ครับราศีกรกฎราศีแม่ธาตุน้ำอ่า
ครับผม แม่ธาตุน้ำดังนั้นจึงมีความเป็น
อ่อนไหวอ่ะ
อ่อนไหวแล้วก็มีพลังของความเป็นภพพันธุคือบ้านด้วย
อ่า อ่า
ดังนั้นอ่ะผู้ชายก่อนวิธี
ภพพันธุของอะไรภพพันธุของ
ของดวงโลกอ่ะ
โลกของดวงเมืองอ่าประมาณนั้น
ผู้ชายราศีกรกฎก็จะชอบเรื่องบ้าน
อืม อ่า
เรื่องการตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอ่าจะชอบจะชอบแบบนี้อ่าดัง
อ่า อ่าคือไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงแหละก็จะชอบชอบแนวนี้อ่าเออ
ดังนั้นเวลาถ้าเกิดคุณจะจีบหนุ่ม
น่ะ
ผู้ชายกรกฎเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องคุยเรื่อง
เรื่องบ้าน
หรือเรื่องว่าถ้าเกิดจะกินข้าวเนี่ยจัดปาร์ตี้กันในบ้าน
อ่าใส่ใจในเรื่องนี้หน่อย
ใส่ใจในเรื่องนี้หรือหรือ
บรรยากาศในการจัด
หรือชวนไปบ้านและสวนแฟร์
อ่
ชวนไปที่ไหนก็ได้ที่เขาเข้าใจว่าคุณเนี่ยคำนึงให้ความสำคัญกับ
อ่าถึงกับครอบครัว
กับเรื่องบ้าน
เรื่องครอบครัวเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องแบบเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรสรรพสิ่งที่สัพเพเหระนี่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยคือถ้าคุณให้ความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นมันเป็นความเป็นครอบครัวคุณใส่ใจเรื่องรายละเอียดใกล้ตัวนะเป็นสิ่งที่จะชนะใจเขาอ่า
อืมอืม อืม อบอุ่นอ่า เป็นครอบครัว อืม อ่าแต่ด้วยความพอมันนิสัยผู้ชายด้วยนะก็จะชอบเรื่องรถด้วย
อ่า อ่ามีเรื่องรถด้วยอ่า
อ่าชอบเรื่องรถ ดังนั้นผู้หญิงนี่ชวนดูรถเนี่ยผู้ชายชอบเลยอ่า
อ่างานมอเตอร์โชว์แต่ถ้าเป็นกรกฎอ่ะก็จะสนใจรถมากกว่า
รถรถมากกว่าอ่า
อ่า โอเค
แต่ถ้าเป็นสาวกรกฎนี่ก็เหมือนหนุ่มเลยแต่ว่าด้วยความเป็นผู้หญิงก็ยิ่ง
อืม
sensitive กว่า
อ่ามีความเป็น
เป็นธาตุน้ำจะมีความเป็น
อ่า
sensitive มีความเป็น
อ่ามีความเมตตา
มีความเมตตาค้ำจุนโลกสูงมาก
อ่า
ดังนั้นจะเอาชนะใจสาวกรกฎเนี่ยคุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจในเด็กสตรีหรือสัตว์ต่างๆ
อืม อ่า
ขับรถไปที่ไหนหรือเดินทางไปที่ไหนเห็นหมาบาดเจ็บอยู่เนี่ย
อ่าต้องเอื้อ
อย่าขับผ่านไปโดยไม่เหลียวแลคุณจะกลายเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิตวิตฐานทัน
อ่า อ๋อ ถ้าคุณอยู่กับราศีนี้คุณต้องคนเป็นคนที่เอื้ออาทรถ้าคุณแสดงความที่แบบว่าตนีทีเหนียวมะหรือว่าเห็นแก่ตัวนี่ไม่ได้เลยอ่า
คุณ จะนี่ทีเหนียวอ่า ไม่ได้ คุณต้องพูดหรือแสดงให้แต่จริงๆมันต้องมาจากใจคุณด้วยแหละมันไม่ก็ไม่ใช่แค่พูดหรอก
ใช่ใช่ใช่อ่าไม่ใช่แค่พูด
ก็คืออย่างน้อยคุณต้องให้ความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเมตตา
อ่า
หรือใส่ใจต่อความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์
อ่า
เห็นใครทุกข์เห็นใครอะไรคุณจะมาบอกไม่ใช่เรื่องของเราให้สาวกรกฎฟังนี่เขาจะรังเกียจเดียดฉันความเลว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะ
อ่า อ่าอ่าไม่ได้ละอ่าไม่ได้ อ่า แต่เรื่องอย่างนี้มันสร้างภาพกันยากนะแต่ถ้าคุณ
มันสร้างภาพกันยากแต่ว่า
ถ้าคุณไม่ใช่นะ
ถ้าคุณไม่ใช่นะถ้าคุณไม่เออ
คุณ คุณอย่าอย่าจีบเลย
ถ้าคุณไม่ใช่ก็มันก็เฟกลำบากนะ
<laughs> เออเฟกลำบากกับเรื่องแบบเนี้ยเออเนาะ
ประมาณนั้นเออ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวสำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ครับคลิปนี้
อ่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับแหมเพิ่งนึกขึ้นได้
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามจะชอบทุกอย่างที่เป็นแหล่งน้ำ
อ๋อเพราะว่าเป็นแร่ธาตุน้ำนะ
อ่าเพราะเป็นแม่ธาตุน้ำ ดังนั้นจะชวนสาวกรกฎหรือหนุ่มกรกฎไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย
เออ ให้ใกล้น้ำไว้
ทุกอย่างต้องใกล้น้ำจะแม่น้ำหรือทะเลก็ได้แต่ต้องเป็นน้ำขนาดใหญ่นะไม่ใช่คลองประปานะ
อ่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นแม่ธาตุนะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้นะเออต้องเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่
อืมอ่านะโอเคครับอันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอโชคดี
ประมาณ พบกันใหม่ราศีต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ